สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้รีวิวอัปเดตกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นั่นเองนี่เลย อันนี้สวยๆเลยนะครับลูกค้า ยางดีสี่เส้นนะครับยางหน้าใหม่เนาะ ยางหลังดีครับ สี่สิบห้าแรงเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสี่สิบห้าแรงม้านะครับก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันในช่องของปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมขายรถไถมือสองนะครับวันนี้เรานำเสนอกับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ อ่าเป็นตัวเครื่องยนต์ธรรมดานะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับตัวนี้สีสันฝากระโปรงสีสันเดิมๆนะครับนี่นะรอยการใช้งานเนาะ นะครับ ฝากระโปรงด้านข้างนะครับ ก็จะมีเก็บงานนะครับเช็คระบบคันหน้านะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวนะครับชุดใบมีด อ่าคานล่างนะครับเก็บงานทำบูชใหม่นะครับ ด้านท้ายนะครับก็เปลี่ยนโซ่ข้างนะครับ เปลี่ยนโซ่ข้างเปลี่ยนสลักใต้เสื้อเพลานะครับเปลี่ยนแขนกลางสลักแขนยกใหม่ นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับกับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ เก็บงานปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวน นะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้เป็นชุดใบมีดด้านหน้านะครับ ขึ้นไวนะครับตัวไวเนาะ กับเครื่องสี่ล้อนะครับ ก็ใช้งานได้ครับผม สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับกับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับสภาพปรับให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าคอตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ